สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับผม วันนี้นะครับมีรถบ้านสภาพสวยๆนะครับ มานำเสนออีกเช่นเคยนะครับ ข้างหน้าของเรานะครับเป็น Honda City นะครับ 1.5S นะครับเกียร์ออโต้นะครับรถบ้านมือเดียวเลยนะครับคันนี้รถปี 2011 นะครับสภาพสวยๆเลยนะครับ คันนี้ขับมาจากสระแก้วเลยนะครับ เดินทางไกลเลยครับ ขับดีมากนะครับ ลงแม็กให้พร้อมเลยนะครับสำหรับ เดี๋ยวผมพามาชมรอบคันนะครับ ได้สเกิร์ตรอบคันนะครับ ลงแม็กขอบ 15 นะครับวิ่งดีมากนะครับ ช่วงล่างแน่นมากนะครับคันนี้ สีสวยทั้งคันนะครับ ผมซื้อขายอยู่ที่บ้านนะครับ ไม่มีหน้าร้านนะครับ อันนี้บ้านตัวเองนะครับเนี่ยครับ ครับ ซื้อมาขายไปนะครับ จับรถบ้านนะครับ มาปล่อยนะฮะนี่ก็ ไปเอาไกลนะครับ จากสระแก้วเลยนะครับนี่ฮะ ขอให้รถสวยนะครับ ที่ไหนก็ไปซื้อนะครับผม นะฮะเดี๋ยว บางท่านนะครับ บางลูกค้าบางท่าน รถอยู่ขอนแก่นนะครับครับมาจอดขายอยู่ที่ขอนแก่น บางท่านอยู่ไกลก็ มีบริการขับส่งนะครับ ดูคลิปประกอบไปด้วยนะครับผมสำหรับท่านอยู่ทางไกล ครับเบาะหนังนะครับ สภาพดีมากนะครับ เนี่ยฮะ เม็ดอาร์คดึงเป็นตัวอย่างนะครับผม เดิมสีทั้ง4บานนะครับผมเนี่ยฮะ เดี๋ยวจะมีในรูปอีกที่นึงนะครับ ประกอบ ครับHonda รุ่นนี้นะครับ เครื่องยนต์ 1.5 นะครับ ทนมากนะครับ ทนมากๆเลย ครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีนะครับผมรุ่นนี้ไม่จุกจิกนะครับดูแลง่าย ครับ เครื่องนี้จะวางใน Honda Jazz นะครับ City นะครับเนี่ย ครับหัวน็อตเดิมๆนะฮะ กระจกไฟฟ้าสีบ้านกระจกข้างปรับไฟฟ้านะครับ ดูด้านหลังก่อนนะครับ ปี 2011 นะครับคันนี้ ครับ นี่ฮะ เดิมๆนะครับ ก็ ต้องแจ้งก่อนนะครับ ก็มีสาดสีมาบ้างนะครับ แต่ไม่ได้จะเกิดจากการชนหนักพลิกคว่ำนะครับ ตรงนี้แค่อาจจะมีริ้วรอยนะครับ เจ้าของเดิมเขามีประกันนะครับเขาก็เคลียร์สีมาเป็นเรื่องปกตินะครับนี่ครับผม เดิมๆนะครับ เนี่ยฮะ มีเซ็นเซอร์ถอยด้วยนะครับตรงนี้2จุดนะครับ เนี่ย2จุด สปอยเลอร์ เดี๋ยวมาดูด้านหน้าก่อนนะครับเดี๋ยวจะสตาร์ท ให้ชมนะครับ นี่ฮะ เครื่องยังไม่ได้ล้างนะครับจากเจ้าของเดิมเลยนะครับผมเนี่ยมาดูด้วยกันนะครับสภาพเป็นยังไงนะครับ อันนี้หัวน็อตนะครับ นี่ฮะ เครื่องใสมากนะครับไม่มีแกะนะครับ ครับ เครื่องรหัส L15A7 นะครับตัวนี้ทนมากๆนะครับของแฟนผมก็ใช้Honda Jazz นะครับปี08นะครับ ก็ใช้อยู่ก็ดีมากๆนะครับเดินทางไกล ก็สบายนะฮะ120แรงนะครับแรงม้านะครับ แบตก็65นะครับ B65 หม้อน้ำ สภาพดีนะครับ ครับเนี่ยสภาพก็จะมีดินบ้างนะครับคือยังไม่ได้ล้างนะครับ ล่าสุดก็เพิ่งไปหนองคายมานะครับขอนแก่นหนองคายก็200ประมาณ200โลนะครับไปกลับก็400นะครับ ครับก็ ไม่มีอะไรนะครับดีดีนะครับคันนี้ ภาษีก็ปีหน้านะครับมีนา67นะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ นี่ฮะ เฮดอาร์ประตูเดิมนะครับ ทุกวันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็ดูรถทางออนไลน์นะครับ ครับจะได้ประกอบการตัดสินใจนะครับ อันนี้คู่มือการใช้งานนะครับยังมีอยู่นะครับ ครับ กุญแจอยู่ครบนะครับ กุญแจมีกุญแจรีโมทนะครับแล้วกุญแจสำรองนะครับ ครับเนี่ย ครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องนะครับให้ชมเลยนะครับ ออมนิดนึง มาดู นี่ฮะ ไมล์200,000นะครับปี11ปี54รถ12ปีนะครับเฉลี่ยวิ่งปีละหมื่นปลายๆนะครับก็ประมาณ200,000ก็ปกตินะครับ เกณฑ์นี้แหละครับผม แอร์เย็นนะครับนี่แอร์เย็นเลย รุ่นนี้ ทนนะครับเครื่องทนมากนะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีนะครับดูแลง่ายนะครับ ของ Honda นะครับ ดูด้านหน้าหน่อยนึงครับ นะฮะ ปกตินะครับเนี่ยเครื่องดีเลย ครับผม สำหรับท่านที่สนใจรถคันนี้นะครับ คันนี้ก็ ขายเงินสดอยู่ราคาแค่ 209,000 บาทเท่านั้นนะครับผมส่วนราคาจัดไฟแนนซ์ก็ขออนุญาตบวกเพิ่มอีก 10,000 นะครับเพื่อมาเป็นค่าใช้จ่ายให้ลูกค้านะครับ แต่รับประกันว่าถูกกว่าเต็นท์ใหญ่ๆแน่นอนนะครับ สนใจก็ทักทายพูดเข้ามาพูดคุยกันนะครับผม วันนี้ก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม